สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่น้องข้าวหอมก็พอที่จะมีเวลามาแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะ หลังจากคลิปสุดท้ายที่แม่น้องข้าวหอมได้ลงไปคือมันก็นานมากนะคะ วันนี้พอจะมีเวลามาแชร์ความรู้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับธนบัตรที่แม่น้องข้าวหอมนำมาวันนี้นะคะ จะเป็นธนบัตรประเทศนี้ค่ะ ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ แบบรุ่นนี้ค่ะ ก็ยังคงมีการใช้งานตามปกติไม่มีการยกเลิกใดๆนะคะ โอเคงั้นเรามาสังเกตธนบัตรกันเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับธนบัตรประเทศเกาหลีใต้แบงค์50,000นะคะ เมื่อเพื่อนๆไม่มีเครื่องส่องธนบัตรนะคะ อยากให้เพื่อนๆสังเกตที่แถบฟอยล์ค่ะ แถบฟอยล์วิ้งวิ้งตรงนี้มันจะต้องเคลื่อนไหวค่ะ พอเห็นไหมคะ ถ้าแถบฟอยล์มีการเคลื่อนไหว ค่ะ ตัวหนังสือแววๆเป็นเลขธนบัตรด้านในค่ะ50,000นะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้ จะเป็นสัญลักษณ์ด้านในอะค่ะ จะต้องมีการเคลื่อนไหวหากเพื่อนๆถือธนบัตรปลอมเมื่อเรานำธนบัตรไปถ่ายเอกสารใช่ไหมคะปั๊บแถบฟอยล์มันจะไม่เคลื่อนไหวจะไม่วิงวิงสวยงามแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางนี้มันจะไม่เคลื่อนไหว ค่ะ คราวนี้ วิธีสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือนี้ค่ะ บนผม ของคุณผู้หญิงคนนี้ค่ะ จะมีการพิมพ์นูนได้ยินเสียงไหมคะ เพื่อนๆเอาเล็บขูดเล็บจิก โอเค นี่จะถูกพิมพ์นูนนะคะ จะได้พอได้ยินเสียงไหมคะเกือบจะทุกใบค่ะ ค่ะ จะมีการพิมพ์นูน ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นกระดาษ A4 ธรรมดาใช่ไหมคะ เมื่อเพื่อนๆทำการขูด มันจะแตกต่างค่ะ มันจะลื่นค่ะ โอเค คราวนี้เมื่อเรานำธนบัตรใบ50,000นี้นะคะ ไปส่องเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ส่องในไฟสีม่วงอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเรานำธนบัตรเกาหลีใต้ใบ50,000นะคะ มาส่อง ในไฟสีม่วงนี่ค่ะ เราจะสังเกตได้ง่ายเลยค่ะ ที่ใบไม้นะคะ จะเกิดการเรืองแสงค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ พวกขนแมว เราอาจจะเรียกว่าขนแมวหรือว่าเป็นพวก สัญลักษณ์เนี่ยค่ะ เป็นพวกขนแมว แล้วก็เป็นแถบเรืองแสงเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกัน ด้านหลังเราจะมองเห็นแถบเรืองแสงค่ะ ค่ะ แล้วก็เหมือนกับเป็นขน เป็นเส้นขนเนี่ยค่ะ เส้นใยธนบัตรเนี่ยค่ะ เส้นใยกระดาษ ค่ะ เกือบจะทุกใบจะเป็นเหมือนกันนะคะ ของเกาหลี นะคะ เหมือนกัน ค่ะ กรณีที่ไม่มีเครื่องส่องธนบัตรก็อยากให้เพื่อนๆสังเกต นะคะ ตรงกลางมีการเคลื่อนไหว ส่วนนี้ค่ะ มีวิ่ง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  ส่วนเพกุ้ง ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไปบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับธนบัตรประเทศเกาหลีใต้ใบ50,000นะคะ ก็อย่างที่บอกถ้าสังเกตเบื้องต้นก็คือตรงกลางมีการเคลื่อนไหว แล้วก็แถบฟอยล์ชัดเจนนะคะ แล้วก็ขูดก็พอจะมีเสียงขึ้น เพราะว่ามันถูกพิมพ์นูนมาค่ะ คราวนี้ หากเพื่อนๆรับมาเพื่อที่จะเอาไปแลกต่อค่ะ ของเกาหลีใต้เองเขาก็ซีเรียสในเรื่องของปากกา รอยขีด รอยข่วน ธนบัตรชำรุด จะหาที่แลกยากนะคะ กรณีถ้ารับมาแล้วก็พยายามตรวจเช็คธนบัตรให้เรียบร้อย ให้มันขาวสะอาดแบบนี้ค่ะ เกือบจะทุกใบ เกือบจะทุกใบของแม่ข้าวหอมคือรับมาก็พยายามจะเช็คให้มากที่สุดนะคะ บางที <laughs> ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะต้องรับผิดชอบเองค่ะ บ๊ายบาย